นะครับเปิดเป็นทางการแล้วครับตลาด จีระนะครับผมตลาดนัดจีระครับ กาซางซอยสิบครับผม แม่ค้าแม่ค้าท่านใดสนใจก็มาจองแผงได้แล้วนะครับ ครับนี่คือแผงคุณเต้นะครับผม และภรรยาที่แสนสวยอยู่นั่งอยู่นู้นนะครับผมยืนตรงนู้นเลยครับ โอเคนะครับใครสนใจก็เชิญได้นะครับผม โดยเฉพาะเรามีต้มแซ่บแล้วก็ คอหมูย่างนะครับมีปลาสบานะครับโดยทีมงานรูปหล่อ จากพ่อค้ามือใหม่นะครับ มาจากเมืองตราดนะครับปลาเราเนี่ยลงเรือมาเลยนะครับขึ้นเรือมาได้เลยครับผม จากเด่นใช่ครับ